สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีลงสตอรี่ในแอป Line แบบง่ายๆ อันดับแรกเข้าไปที่แอป Line ปึ๊บ ตอนนี้อยู่ในห้องแชทนะครับผมให้คุณผู้ชมแตะที่หน้าหลักนะครับด้านล่างซ้ายมือเลยคำว่าหน้าหลัก ปึ๊บ โอเคเราก็เข้ามาที่หน้าหลักแล้วนะครับต่อไปแตะชื่อโปรไฟล์ของเรา ของผม <laughs> จะชื่อไทเกอร์นะครับจะอยู่ด้านบนซ้ายมือนะแตะที่ชื่อโปรไฟล์ของเรา ปึ๊บ ก็จะเด้งมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ให้มาสังเกตตรงสตอรี่นะคำว่าสตอรี่ด้านล่างขวามือ จะเห็นว่าฟีเจอร์ตัวนี้จะไม่มีรูปภาพใดๆ ปรากฏอยู่เนื่องจากว่าเราเพิ่งมาครั้งแรกนะครับแล้วก็เพิ่งจะทำการสร้างสตอรี่เป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับเราก็แตะครับที่สตอรี่ครับ เพื่อที่จะทำการสร้างสตอรี่เป็นครั้งแรกปึ๊บแตะเข้าไป ก็จะเด้งมาหน้านี้นั่นเองนะครับคล้ายๆกับกล้องมือถือของเรานั่นแหละนะครับผม สังเกตด้านล่างนะครับ ก็คือประเภทในการสร้างสตอรี่นั่นเองนะครับมันจะมีนะฮะตรงเนี้ยคำว่าข้อความนะฮะคือการสร้างสตอรี่เป็นข้อความนะครับด้านซ้ายด้านล่างต่อมาก็คืออวตาร หรือจะสร้างเป็นรูปแบบเรียลไทม์ก็สามารถที่จะกด ในส่วนของชัตเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับรูปตรงนี้เนาะ หรือว่าเราจะใช้รูปที่เราเก็บไว้ในเครื่องหรือว่าเก็บไว้ในมือถือก็แตะตรงนี้นะครับมันจะมีฟีเจอร์ตัวนี้อยู่ นะครับเราก็แตะเข้าไปเพื่อเลือกรูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ในมือถือนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนหารูปภาพที่เราเตรียมเอาไว้ในการที่จะลงสตอรี่ในแอป Line นะครับสมมติเป็นรูปแมวผมก็แตะเข้าไปที่รูปแมวเลยปึ๊บ นะครับก็จะได้เป็นรูปแมวแล้วนะครับสังเกตว่าจะมีแถบตรงนี้เป็นเครื่องมือในการทำเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ ให้เราแตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งปุ๊บ สังเกตว่าฟีเจอร์ในการสร้างเอฟเฟกต์จะหายไปในกรณีที่คุณผู้ชมหาฟีเจอร์ในการทำเอฟเฟกต์ไม่เจอก็แตะที่ รูปที่คุณผู้ชมนะฮะทำการอัปโหลดมาเมื่อสักครู่นี้ของผมก็คือรูปแมวนะแตะหนึ่งครั้งที่หน้าจอเลยปุ๊บ ก็จะปรากฏฟีเจอร์ในการสร้างเอฟเฟกต์ โอเคนะครับในกรณีที่คุณผู้ชมสร้างเอฟเฟกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูข้างล่างจะมีคำว่าเพื่อนอยู่ นะครับนี่ก็คือนะครับการเลือกเพื่อนที่สามารถที่จะมองเห็นโพสต์สตอรี่ของเรานะครับเราก็แตะคำว่าเพื่อนได้เลยครับปึ๊บ ทางแอป Line ก็จะตั้งค่าให้เรานะครับโดยการให้เพื่อนทั้งหมดเห็นในส่วนของสตอรี่ของเรานะครับกรณีที่เรามีการแชร์โพสต์เนาะเพื่อนทั้งหมดก็จะมองเห็นหรือคุณผู้ชม จะเลือกใครบางคนนะไม่ให้เห็นในส่วนของสตอรี่ของเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับโดยแตะไปที่วงกลมเล็กๆตรงนี้อยู่ด้านขวามือเนี่ยนะครับตรงนี้เลยปึ๊บ นี่ครับก็จะปรากฏรายชื่อเพื่อนทั้งหมด นะในกรณีที่เป็นเครื่องมือถือของผู้ชมก็จะปรากฏรายชื่อเพื่อนในไลน์ทั้งหมดนะครับแต่ของผมมีเพื่อนแค่คนเดียวก็คือ NAE THACHAKORN โชติละไม ในกรณีที่ผมไม่ต้องการให้ NAE THACHAKORN โชติละไมมองเห็นส่วนเพื่อนคนอื่นสามารถที่จะมองเห็นหมดนะครับยกเว้น NAE THACHAKORN โชติละไมไม่ให้เห็นก็แตะไปที่ไม่แชร์โพสต์ครับตัวหนังสือสีเขียวนะครับแตะเข้าไปปุ๊บ ก็เรียบร้อยนะครับคนที่ชื่อ NAE THACHAKORN จะมองไม่เห็นสตอรี่ที่กำลังจะโพสต์ณต่อไปนี้นั่นเองถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจอยากจะให้เพื่อนที่ชื่อ NAE THACHAKORN มองเห็นก็แตะไปที่ไม่แชร์โพสต์ครับ ตรงนี้ฮะด้านขวามือไม่แชร์โพสต์ปุ๊บ นี่ครับ NAE THACHAKORN โชติละไมอยู่ตรงนี้นะครับเราอยากให้กลับไปมองเห็นโพสต์ของเราหรือว่าสตอรี่ของเราก็แตะคำว่าแชร์โพสต์ครับปุ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่าแชร์โพสต์ ด้านซ้าย ปุ๊บ กลับมาแล้วครับสำหรับเพื่อนที่ชื่อ NAE THACHAKORN สามารถที่จะมองเห็นโพสต์ของเราแล้วนะครับลงไปถึงเพื่อนทั้งหมดด้วยเนาะ หลังจากนั้นเราก็ back กลับครับ นี่ครับการตั้งค่าก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอ้ยังสิขออภัยคุณผู้ชม นะเราตั้งค่าการมองเห็นของเพื่อนแล้วเราต้องตอบตกลงด้วยนะครับด้านบน นี่ครับคำว่าตกลงมองเห็นไหมครับ คำว่าตกลงนะครับแตะเข้าไปปุ๊บ ก็เรียบร้อยสำหรับการตั้งค่าเพื่อนในการมองเห็นโพสต์สตอรี่ของเราหลังจากนั้นแตะคำว่าเสร็จสิ้นครับปุ๊บ แล้วก็รอสักครู่นะครับตอนนี้กำลังอัปโหลดสตอรี่ของเราอยู่นะครับสังเกตสีเขียวจะหมุนติ้ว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  โอเคเมื่อสีเขียวในวงกลมหมุนครบแล้วนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วให้แตะกากบาทด้านบนซ้ายมือนะครับออกไปเลย แล้วมาสังเกตในรูปโปรไฟล์ของเรานะครับจะเห็นว่ามีขอบเป็นสีเขียวแสดงว่า เราทำการแชร์โพสต์สตอรี่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปถ้าเกิดว่าเราอยากจะดูสตอรี่ของเรานะครับเราก็แตะไปที่ รูปในส่วนของโปรไฟล์ของเรานะครับ ปึ๊บ นี่ครับและนี่ก็คือสตอรี่ แอป LINE ของเราที่เราทำการโพสต์ลงไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือการโพสต์สตอรี่ในแอป LINE เนาะแต่ถ้าเกิด ในกรณีที่เราอยากจะโพสต์เพิ่มอีกล่ะนะครับเมื่อสักครู่นี้เราทำการลงสตอรี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมเราอยากจะลงสตอรี่เพิ่มอีกนะครับสมมติโอเคเดี๋ยวออกจาก หน้าห้องไลน์ไปก่อนนะครับหน้าแอป LINE ก่อนออกไปก่อน เราอยากจะลงสตอรี่เพิ่มมาอีกเราก็เข้าไปที่แอป LINE เหมือนเดิม โอเคอยู่ในตอนนี้อยู่ในห้องแชทใช่ไหมเราก็ไปที่หน้าหลักครับปึ๊บ แล้วก็ไปที่ชื่อโปรไฟล์ของเราด้านบนซ้ายมือ ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็แตะที่สตอรี่ครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นสตอรี่เก่าแล้วแตะคำว่าเพิ่มสตอรี่ครับด้านล่างขวามือปึ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้าเดิมนะครับในการเลือกประเภทสตอรี่ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ที่เป็นข้อความอวตารรูปภาพอะไรเงี้ยนะครับผมก็จะทำเหมือนกับที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีการลงสตอรี่ในแอป Line แบบง่ายๆฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ